คนหนึ่งต่อเรือฟืนถามราคา แล้วว่าข้าจะพาขึ้นไปขน เอนดูด้วยช่วยแจวไปบ้านบน ให้นับขนแล้วจึ่งคิดราคากัน ครั้นถึงที่จอดท่าเดินขึ้นไป ถามว่าท่านไปไหนเจ้าคุณฉัน เอาฟืนมากราบเท้าสักสองพัน พ่อคนนั้นช่วยไปเรียนท่านสักที ขอยืมโต๊ะโตกพานสักห้าใบ จะเอาไปใส่ของพองามหน้า ท่านผู้หญิงก็ให้คนขนลงมา มันก็ลาจากเรือนลงมาเรือ ร้องว่าให้เขาขนขึ้นไปก่อน ฟืนล่อนนี้กระไรดุ้นใหญ่เหลือ ข้าข้ามไปเอาของที่ในเรือ เห็นจะเหลือโต๊ะพานที่เอามา ลงเรือน้อยข้ามตรงไปสูญหาย ตะวันบ่ายแล้วก็วุ่นกันหนักหนา ทั้งเจ้าฟืนก็จะเอาซึ่งราคา ทั้งเจ้าคุณก็ออกมาจากในวัง ท่านผู้หญิงเสียใจทำหน้าจน ว่าอ้ายคนที่ไหนอ้ายขี้ถัง ช่างมาหลอกสดสดปดดังดัง ใครรู้มั่งว่ามันอยู่ตำบลใด จะเสียเงินสักเท่าไหร่ก็เสียไป ช่วยเอาตัวมาให้กูเถิดหวา กูจะเฆี่ยนให้ระยำเหลือแต่ตา เอ็นดูข้าช่วยตามดูตามจน ทั้งพวกบ่าวไพร่ก็วุ่นวาย มันน่าอายนี่กระไรทุกเส้นขน ทั้งเสียโต๊ะเสียหน้ามารยาคน อ้ายเจ้ากลเจ้ากรรมมันทำดี อ้ายคนหนึ่งทำทีมีศรัทธา นั่งตีนท่าร้องถามไปตามที่ ว่าอิฐใหญ่ได้ขนาดชนิดนี้ เผาสุกดีอยู่หรือจะซื้อเอา ถนนข้าสร้างไว้ฟากข้างโน้น วัดปะโคนหลังแพนั่นแน่เจ้า ทำบุญด้วยกันเถิดพี่น้องเรา เจ้าจะเอาราคาข้าเท่าไร มอญบอกราคาพอสมควร ก็บอกว่าเอาเรือนี่แน่ไป ทำกระบวนว่าพออัชฌาศัย ทำบุญด้วยกันบ้างเถิดเป็นไร แต่พอให้พระสงฆ์เดินสบาย ต่อราคากันแล้วก็ลงเรือ เจ้ามอญเชื่อถอยเรือลับไปง่ายๆ ครั้งถึงใกล้ท่าวัดที่แพลาย กล่าวอุบายบอกมอญเข้าจอดเรือ ขึ้นซื้อผ้าว่าท่านจะทำบุญ เจ้าประคุณนี่กระไรศรัทธาเหลือ แต่ว่าท่านจะใคร่ดูให้รู้เนื้อ ขอยืมเรือไปหน่อยประเดี๋ยวใจ จะใคร่ให้ท่านดูทั้งสองอย่าง จะเอาหนาหรือบางหารู้ไม่ เรืออิฐฉันนั้นแน่ไม่เป็นไร ฉันจะไปบัดเดี๋ยวจะกลับมา ชาวแพซื่อสังเกตว่าจริงๆ จึ่งเรียกอีผู้หญิงให้หยิบผ้า แล้วใช้ให้ไปพายเอาเรือมา เจ้าคนร้ายลงเรือเลี้ยวหลังแพ เห็นลับแลแล้วก็พายขยุ้มใหญ่ ข้างชาวแพค่อยคอยเห็นข้าไป อโหสิกรรมค่ะ ข้างชาวแพคอยคอยเห็นช้าไป ก็ตกใจได้คิดขึ้นทันที ถามเรืออิฐว่าคนนั้นเขาไปไหน เขาขึ้นไปบนเมื่อกี้นี้ ข้าเหนื่อยนั่งพินหลังอยู่ข้างนี้ ไม่รู้ที่ว่าไปข้างไหนเลย ข้านึกว่าเจ้ามอญรู้จักกัน คิดไม่ทันจึ่งให้ไปเฉยๆ จะทำกระไรเล่าเจ้ามอญเอย มันหนีเลยไปแล้วอกเรา เจ้ามอญถอยเรือออกโคลงเคลง เจ้าแพว่าเองจะไปไหนเล่า เจ้าว่าทำไมกับเรือเรา ใครไปเอาอะไรของท่านมา เจ้าคนหนึ่งทำดีเป็นทีนาย เด็กนั่งหัวนั่งท้ายพายเรือซ่า เข้าแพแขกถือถุงเข้าพูดจา ว่าแม่ข้าผ้าดีมีมาดู ว่าคุณตาบ้านโน้นท่านใช้มา ให้ซื้อผ้าเนื้อดีสักสี่คู่ ทำแลแลแก้ถุงนับเงินดู ให้พอรู้ก็ลัดเข้าเสียใหม่ ทำพูดจาว่าผ้านี้ดีหนักหนา แต่คุณตาท่านยังหาเห็นไม่ ราคาผ้าของท่านสักเท่าไหร่ ข้าไปบอกแล้วจะกลับมา นางชาวแพว่าผ้าชนิดนี้ ไม่มีที่ไหนดอกนะท่านขา จะซื้อหาหรือจะบอกซึ่งราคา นางแม่ค้าผ่านต่อหัวร่อกัน แต่พอลงราคาว่าจะซื้อ แล้วกลับถือถุงเงินที่ขยับ ขยับตัวลงเรือด้วยเร็วพลัน พายไปหน่อยหนึ่งพอลับก็กลับคืน เอาถุงใส่ลูกปืนมาวางว่า เอานี่ไว้เถิดนะแม่เอาผ้ามา จะไปให้คุณตาดูให้เต็มใจ นางชาวแพร่ส่งผ้าให้สี่ผืน มันก็คืนไปหายหาเห็นไม่ คอยแลแลแก้ถุงดูข้างใน ถ้าดิฉันไปแล้วจะกลับมา ก็ตกใจว่ากูนี่เสียกล ซื่อหนักมักเสียด้วยคนคด มันช่างปดนี่กระไรอ้ายหน้าขน อ้ายชาติข้าช่างมาทั้งสามคน แต่ละล้วนทำทีผู้ดีมา